ค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจาก ในตัวเมืองเรอุสแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาด้านนอกโซนเมืองนิดนึงนะคะ เพื่อจะมาที่นี่ค่ะ ก็คือเป็นโรงพยาบาลจิตเวชเก่านะคะ เรียกว่า Pere Mata ค่ะ ก็ตามพวกเรานะคะ เข้าไปดูบรรยากาศด้านในด้วยกันค่ะ โอเค photo
โรงพยาบาลจิตเวชเก่าแห่งนี้นะคะ สำหรับคนรวยโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะคะ ตึกนี้มีทั้งสิ้น 4 ชั้นค่ะ รองรับผู้ป่วยได้ 50 คนนะคะ ชั้นล่างก็จะราคาแพงนะคะ แพงที่สุดค่ะ ชั้นบนก็จะราคาต่ำลงต่ำลงนะคะ เพราะว่าต้องเดินขึ้นบันไดเนาะ ค่ะ ก็มาดูบรรยากาศนะคะ คือโรงพยาบาลนะคะ ในทั้งหมดเนี้ยมันจะมีทั้งหมด 19 ตึกด้วยกันนะคะ ซึ่งตึกนี้เขาก็จะเปิดเหมือนกับว่าเป็น museum นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้เข้าชมได้ค่ะ ส่วนตึกอื่นๆนะคะ ก็จะมีผู้ป่วย ซึ่งปัจจุบันก็ มีผู้ป่วยใช้บริการจริงค่ะ ห้องนี้นะคะที่เห็นนี้ก็คือห้อง รับรองนะคะ เวลาใครที่เข้ามาโรงแรม เอ้ย เข้ามาโรงพยาบาลเนาะ ก็จะมาห้องนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นห้องรับรองค่ะ ส่วนแรกเลย ใครที่จะแวะเข้ามานะคะ ชมโรงพยาบาลแห่งนี้เนาะ ก็ต้องดูรอบเวลาที่เขาเปิดให้เข้าชมดีๆนะคะ เพราะว่าลงประตูด้านหน้าเนาะ เขาจะปิดล็อกตลอดเวลาเลยค่ะ เขาก็จะมาเปิดเฉพาะช่วงเวลาที่ สามารถเป็นรอบให้เข้าชมได้นะคะ เพราะว่ากันคนป่วยหนีเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาสู่โซนห้องอาหารแล้วค่ะ ที่เห็นแพดดี้นะคะ ถือเหมือนโทรศัพท์หูฟังแนบนี้นะคะ เขาก็จะมีคำบรรยายของแต่ละห้องค่ะ ให้เราฟังเนาะ ก็จะมีหลายภาษาก็ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาฝรั่งเศสเนาะ แต่รู้สึกว่าโรงพยาบาลจะไม่มีภาษาเยอรมันกับภาษาไทยนะคะ เราก็ฟังเป็นภาษาอังกฤษเอา ค่าเข้าชมนะคะสำหรับพวกเราเนาะทั้งครอบครัวก็ 20 ยูโรแค่นั้นค่ะ 20 ยูโรนะคะ แล้วก็ไกด์นะคะ <laughs> ก็พาเรา4คนพ่อแม่ลูกนะคะ ทัวร์โรงพยาบาลเนาะคือน่ารักมากอะเพราะว่าเรามาดูรอบประมาณ 6 โมงแล้วนะคะ เขาก็แบบเปิดเนาะให้เราดูทุกห้องเลย แกก็แบบพูดภาษาสเปนนะคะไกด์นะคะ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ เขาก็พยายามที่จะแบบอธิบายให้เราฟังนะ ก็คือค่อนข้างคือแบบน่ารักมากๆค่ะ คือแบบถ่ายเลยเธอถ่ายเยอะๆเลยนะมามุมนี้มุมนี้อะไรเงี้ยแนะนำดีมากๆเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ห้องนันทนาการนะคะ หรือว่าห้องเล่นห้องพักผ่อนนะคะ ผ่อนคลายเนาะคือแบบโรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆโรงพยาบาลแบบมีทุกอย่างอะคือแบบสมัยโบราณเลยนะ ไม่ใช่แบบปัจจุบันนะตึกตั้งแต่นี่คือโรงพยาบาลเก่าแก่ค่ะ
นะคะแบบเป็นงานสวยมากๆผนัง Yep, das schöne Lampe. ออกจากนั่งห้องนั่งไอห้องเล่นแล้วนะเราก็จะไปแต่ upstairs ชั้นบน ชั้นบนนะคะ ไกด์น่ารักมากๆ คือพูดอังกฤษไม่ได้นะภาษาสเปนแต่ว่าเขาก็พยายามอธิบาย สวยมากอ่ะ เป็นโรงพยาบาลที่สวยมากๆ ท่านนครใช่ไหม โอ้
ระเบียงโถงทางเดินนะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะด้านขวามือเนาะก็คือแบบจะเป็นลูกกรงอะค่ะเหล็กนะจะติดลูกกรงเหล็กนะคะกันคนไข้หนีนะแต่เพื่อนๆดูนะคะคือสวยอะสวยเหมือนแบบว่าไม่เหมือนเป็นลูกกรงอะไม่เหมือนเป็นห้องขังอะ <laughs> แบบคือสวยมากๆยิ่งมองด้านนอกยิ่งสวยค่ะจะเป็นสีฟ้าๆนะเหมือนกระจกเลยค่ะแล้วก็การประดับตกแต่งที่นี่เนาะเหมือนกับว่าเป็นกระจกเป็นกระเบื้องโมเสกนะคะคือแบบเป็นชิ้นเล็กๆเอามาเรียงเป็นภาพอย่างเงี้ยคือแบบงานที่นี่คือศิลปะที่เนี่ยเขาละเอียดแล้วก็สวยงามมากๆ
อันนี้คือห้องอะไร อันนี้คือแบบว่า ห้องผู้ป่วยนะคะ ก็จะมีแพทย์นะ มาแอบดูที่ประตูแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ผู้ป่วย เราก็จะมาแอบดูเขาแต่ละห้อง ข้างในค่อนข้างเหม็นอับ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูในห้องนะคะ โอเค เข้าไปห้อง อันนี้คือ ครั้งเข็นผู้ป่วยใช่ไหม อันนี้คือห้องคนป่วยนะคะ ก็เดี๋ยวคอลินก็จะมาอยู่นี่ อันนี้ห้องของคอลิน ห้องของคอลิน ห้องแม่เหรอ เชิญนะ คือแบบ ห้องคนป่วยอะ แสดงว่าโรงพยาบาลนี้แบบว่าเป็นโรงพยาบาลคนรวยแน่ๆเลยผู้ป่วย อุ๊บซี อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ยหลบ อาจจะเป็นตอนแรกเห็นว่าเป็นตู้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็คือจะเป็นเหมือนห้องน้ำเป็นอ่างล้างหน้า มีอ่างล้างหน้า มีกระจก อุ๊บสิ เนาะตอนนี้ออกจากห้องนู้นมาเราก็จะมาอีกห้องหนึ่งนะคะ คือแบบ เมื่อกี้ถามไกด์นะคะ ไกด์ก็บอกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้นะสำหรับคนรวยโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าดูห้องแล้วแบบดูดีมาก
ไกด์กระซิบบอกมานะคะว่าแต่ละห้องนะคะของผู้ป่วยเนี่ยก็จะตกแต่งนะคะ ออกแบบคือแตกต่างดีไซน์กันค่ะ ก็จะสังเกตเนาะคือจะไม่เหมือนกันเลยค่ะแต่ละห้องนะคะ
Diese für อันนี้ฮัท Wohnzimmer เหรอ เหม็นอับ มีอันห้องนี้ปูพรม มีหลายประตูมาก จะไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ
From 2020 to 20 now, you can listen the complementation
Okay. Yep.
information over the things. Here is the bathroom.
Bathroom.
Yes.
Vielleicht Badezimmer.
เยอะเอ็ดแล้ว
This is 20 yes.
อันนี้คือห้องน้ำนะคะ แบบสวยอ่ะ สวยมาก
Schon? Aha, ja, da haben wir es frei.
โอ้ beautiful
No, das ist eine Badwanne putzen.
เดี๋ยวข้างหน้า
Hast du gesehen? Hier, die anderen Garten.
And here is
This side was the man.
โถส้วมลายครามค่ะเพื่อนๆ คือแบบเขียนลวดลายสวยมากๆ โซนนี้นะเขาก็จะปิดไม่ให้เข้าไปดูด้านในนะคะ เพราะว่าเป็นของเก่าเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นอ่างล้างหน้าลายครามเหมือนกันค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ปิดเหมือนกันนะคะ ไม่ให้เข้าไปดูด้านในค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ มาทะลุไปอีกห้องหนึ่ง อดีตนะคะ ตึกนี้มันมีทั้งหมด 4 ชั้นนะ มีผู้ป่วยทั้งหมด 50 คนค่ะ คือแบบดูแลผู้ป่วยทั้งหมด 50 คนนะคะ
It's no problem. And Upstairs is closed.
อันนี้คือเขาให้เราดูได้แค่ชั้น2นะ แต่ว่าชั้นบนชั้น3ชั้น4ชั้น ก็ปิดนะคะ ไป ก็นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆทัวร์โรงพยาบาลผู้ป่วยจิตเวชนะคะ สวยงามมากๆอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็คือจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ เราก็ ไปแล้วค่ะ Thank you so much โชติกุง ไกลนะคะ